อันนี้เป็น Air Daikin นะครับ 12,000 BTU ครับตัวธรรมดาตัวเก่า น้ำยา R22 ตัวนี้ ที่ต้องถอดมาเช็คเนี่ยเพราะว่า น้ำยามันรั่วนะครับ แล้วเท่าที่ผมแกะดูเนี่ยคร่าวๆเนี่ย ก็น่าจะมีผลก็คอยเย็นนะครับดูตรงนี้เห็นไหมตรงเนี้ย นะครับเป็นกลิ่นน้ำมันออกมานะแล้วก็ ที่ไขน็อตไปบริเวณเนี้ย เนี่ย นะครับกลิ่นน้ำมันออกมา แสดงว่าน้ำยาเนี่ยอาจจะรั่วที่คอยเย็น นะเพราะตัวนี้อยู่ที่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเดือนถ้าหน้าร้อนประมาณเดือนหนึ่งถ้าเข้าสู่หน้าฝนก็อยู่ประมาณ2 เดือน นะครับในการติดตั้งนะ ไม่ได้รั่วจากการติดตั้งนะครับรั่วจากเนี่ยแผงคอยเย็นเดี๋ยวผมจะอัดน้ำยาเข้าไปแล้วเอาไปจุ่มดูนะครับ อาการรั่วครับ นี่ชัดเจนเลย นะครับเดือดอย่างแรงเลย ครับอันนี้รั่วคอยเย็น นะครับแผงคอยเย็น อันนี้ น่าจะรั่วรูเดียวเนาะใช่ไหม เดี๋ยวรอน้ำเต็มก่อนนะครับอันนี้รั่วแรงอยู่นะครับ ชัดเจน นะครับรั่วคอยเย็นอันนี้อีกฝั่งนะครับไม่รั่วนะ ใช่ไหมมันยังรั่วอยู่ใช่ไหมเดือดขึ้นมาแล้วเนาะโอเคนะ รั่วจุดเดียวนะครับถ้าคอยเย็นนะรั่วจุดเดียว อันนี้ผมเชื่อมเลยนะก็ นะครับเช็คแล้วมันมีรูเดียวอ่ะก็เชื่อมแล้วรูนี้นะครับก็ไม่น่าจะรั่วแล้วนะ ทิ้งไว้พักหนึ่งละ โอเค